สวัสดีครับ วันนี้มาส่งเครื่องคั้นน้ำอ้อย F ห้า Proplus ลูกปืน สิบแปด ตลับนะครับ มอเตอร์ แปดร้อย วัตต์นะครับ ดูนะครับ วันนี้เรามาส่ง เรามาส่งที่ไหนนะพี่ขออนุญาตครับผม
บัวใหญ่ครับ บัวใหญ่โคราชครับ
ครับ เกตลิ้นบัวใหญ่โคราชนะครับผม
ครับ
มาดูครับ
บ่ต้องยุ่งเด้
ประสิทธิภาพนะครับดู มดร้องไห้ครับที่มาของมดร้องไห้ แห้งสนิทนะครับ คั้นครั้งเดียวแห้งสนิทครับ ดู ครับ สิบแปด ลูกปืนยังไงนะครับ Proplus เราอัปเกรดมาตรงนี้ครับ frame body ด้านข้างนี้นะครับ เป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่ทั้งเครื่องแล้วครับผม ดูครับ ดูครับ ดูรอบเร็วนะครับ ดู ดูครับ แห้งสนิทครับ มดร้องไห้จริง ๆ ครับ ท่านใดผ่านไปผ่านมานะครับ สี่แยกเกตลิ้นนะครับ จะไปเมืองพลนะครับ เดี๋ยวร้านนี้นะครับ จะตั้งอยู่ข้างทางนะครับ มาอุดหนุนก็ได้ครับ ดูสีน้ำอ้อยครับ สวยมาก สีสวยจริง ใส่ต่อเนื่องเลยพี่ ดูครับ หอมมากเลยอ้อย ดูประสิทธิภาพของเครื่องนะครับ ดู ความคุ้มค่ามันอยู่ตรงนี้ครับ น้ำอ้อยไม่ได้ทิ้งแม้แต่นิดเดียวเลย ดูครับ สามารถจุดไฟติดได้เลย ดู คั้นครั้งเดียวแห้งสนิท ไม่ต้องมาแล้วหรือครับ ดูครับ เร็วนะครับ เร็วกว่ารุ่นเก่าเยอะเพราะเราอัปเกรดมอเตอร์ใหม่มาแล้วครับ สีสวยมากครับพี่ ดูน้ำอ้อยสี
สวยไหมขนาดถือว่าสวย
สวย สวย ดูครับ ป้อนอ้อยเป็น กินเร็วยิ่งกว่าช้างอีกครับผมบอกให้นะครับ เครื่องสวยนะครับสแตนเลสสามศูนย์สี่ทั้งเครื่องนะครับ อัปเกรดมาใหม่หมดเรียบร้อยครับ มันดังโป๊ะ มันเสียงเสียงมันหักคอไงครับ
เป็นราคา
แม่แหงบ่เอาแหงบ่
แหงแง
แหงก็ไว้ที่แม่ใส่อยู่บ่
แหงก็อยู่
แหงแก๊กเลยบ่เหลือได้แล้ว
เฮาเฮ็ดเฮา
มันเป็นสแตนเลสพร้อมนะแม่มันปลอดภัยนะ
เออ บ่ได้ขูดหนังอ้อยจังซี่นะ
สมมติเด้อเกิดเหตุฉุกเฉินแบบนี้เด้อพี่เด้อ
ครับผม
หยุดเลย
ครับผม
แล้วก็ก่อนก่อนจะคลายก่อนจะคลาย emergency พี่ก็ต้องบิดมาตรงกลางก่อน แล้วก็บิด emergency
โอเคครับ
แล้วลองถอยหลังด้วยพี่ลองถอยหลังอ้อยออกมาอ่ากรณีอ้อยหักอ้อยอะไร เราปลอดภัยพอพี่ เดินหน้าต่อพอเต็มแล้วเต็มแล้ว <laughs> เต็มแล้วอ่าสนใจเครื่องนะครับ ติดต่อสอบถามโก้โคราชได้นะครับ ศูนย์หกสี่แปดศูนย์หกศูนย์สองหนึ่งหก
เต็มเต็มเหยือกแล้วบ่ได้
ครับ สวัสดีครับ